TikToker เกือบดังตั้งตัวเป็นเจ้าแม่แก้วสตาร์บัคสร้างความเสียหายมูลค่ากว่า เจ็ดร้อย บาท เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสามวันก่อนที่ประเทศมาเลเซียค่ะ พี่วาไปเจอแก้วใบหนึ่งมาสวยมาก อยากได้แล้วมันมีแก้วเดียวด้วยไงทั้งหลังและโปรดหยุดดูที่ราคา สองร้อยยี่สิบแปด ริงกิตด้วยความราคาสูงเราก็เลยต้องถามเจ้าแม่แก้วสตาร์บัคว่าในไทยมีหรือเปล่า ไม่มีไม่ว่าแถมยังฝากซื้อด้วยหนึ่งใบ แต่ทั้งมาเลเซียฉันเจอแค่ใบเดียวไงนางก็เลยอดจากนั้นฉันก็บินกลับไทยอย่างมีความสุขไทยแก้วด้วย ภูมิใจไงมีแค่หนึ่งใบในโลก ก่อนบินก็ต้องอัพโซเชียลอวดสักหน่อย พอลงเครื่องป๊บจะได้รับข้อความมากมายว่าไทยมี แต่ฉันไม่เชื่อข้อความพวกนี้นะ ฉันเชื่อเจ้าหญิงแก้วสตาร์บัคทันทีที่ฉันกลับไทยฉันวนหาสตาร์บัคทั้งโลกเลย เราจะตั้งตัวเป็นเจ้าหญิงหรือเจ้าแม่อะไรเงี้ยมันต้องแน่ใจแล้วขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อคนคนนี้นะคะ อักษรย่อต่อเต่าเป็นครูสอนยับยาอ่ะสาขาสุดท้ายเลยอยู่หน้าบ้านฉันห่างจากบ้านฉันแค่ห้าร้อยเมตรที่เจ็บไปกว่านั้นคือราคาไทยแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พี่ว่าจะไม่เรียกร้องอะไรจากเขาทั้งนั้นแม้ว่าราคาแก้วที่พี่วาซื้อที่มาเลเซียจะซื้อใบนี้ได้แล้วก็ตาม